โอเค วันนี้เราก็จะมาสุ่มผลให้คน ก็คือไม่ได้สุ่มผลนะสิ ซื้อผลของหนวดดำอะที่มันเป็นผลสั่นกับ ผล อะไรอะผล dark อาจจะเวลเยอะขึ้นหน่อยนะครับ คือมันฟาร์มง่ายอะโอเค มาซื้อกันเลย เร็วซื้อ นั่นแหละ เนี่ยโยรุก็มีโยรุฟรีด้วย ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอเค เงินก็โอ้โหเยอะมากเลย คือมันใช้เงินโคตรเยอะครับ มา โอเค ซื้อ ซื้อได้2อันละ โอเค เอาไปแจกเด็กกันเถอะ ไป let's go ไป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 โอ้ ไม่นะ นี่มันบั๊กอีกแล้ว บั๊กติดอยู่ในหนวดดำ ก่อนแรกทิ้งผลก่อน ทิ้งผล ทิ้งผลอีก ทิ้งอีก แล้วก็ฆ่าตัวตาย <laughs> เจ็บเหลือเกิน เจ็บทำไมวะ นี่มันตัวละครในเกม โอเค ไป ก่อนที่คนอื่นจะได้ let's go let's go let's go เร็ว เร็ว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  let's go ตึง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  ตึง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 มาถึงละ โอเค เก็บผลมา เอาไปแจกเด็กกันเถอะ โอเค เอ้ยไม่เพื่อน เอาผลไปไหมเอ้ยมันรู้สึกแปลกๆแฮะ ทำไมคนเขาไม่ขยับกันเลย โอ้ my god สึนามิ เอาไปแจกคนอื่นดีกว่าทุกคนซื้อสึนามิ เนี่ยไอผลเนี่ย สุ่ม ถ้าสุ่มผลเนี่ยหายากมาก นั่นแหละ โอเค ไปไปไป ทำไมมันรู้สึกแปลกๆไง คนมันเดินค้างๆแปลกๆ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เอาไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น โยนผลแล้วมันผลหาย ไม่เห็นมีรูปผลเลย มันไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เน็ตหลุด ลาก่อน